ทำอะไรจ๊ะ
<laughs> ขายทุเรียน
เอาเหรอ
เออ อ่ะ ใส่ฟิลเตอร์หน่อยให้มัน
ขยันมาก
ใส่ฟิลเตอร์ให้มันดูแบบ ให้มันดูแบบ
ขยันมากเลย
ทำไมอ่ะ
คิดถึงโทรมาหาไม่ได้หรือยังไง
เอ อ คิดถึงอยู่ไหนเนี่ย
เออ
<laughs> เออ
อยู่ห้อง
ฮะ
อยู่ห้อง
ทำอะไรใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาใครไปอยู่ด้วย
เสือ
ใช่เหรอ มันคือเสือสมิงหรือเปล่า ตอนคืนมันแปลงร่างได้หรือเปล่า
คือเสือเหมือนเธอนี่แหละ
<laughs> คือเสือทำไมต้องมีเสืออยู่ในห้องนอนมันหมายความว่ายังไง
ก็เวลานึกถึงเธอก็จะได้นึกถึงเสือ
<laughs>
<laughs>
ขายเสื้อหมดแล้วเหรอ
ขายได้นิดนึง
เออ ก็ยังดี
ได้ เดี๋ยวไปหานะ สิ้นปีเอ่ยเดือนหน้า
โอ้โห สิ้นปีเลยทุกคน
เดือนหน้า เดือนหน้า
โอ้โห เราจะเจอกันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เดือนหน้า ไม่ใช่สิ้นปี
ทำไมอยากทำไมจะมาหาเดือนหน้าล่ะ คิดถึงแฟนเหรอ
เออ คิดถึงอ่ะทำไมล่ะ ที่เธอยังมาหาเราเลยแต่ก่อนอ่ะ
<laughs> เออ เออ ทุกคน
เอามัวแต่ดูอยู่นั่นแหละกดตะกร้าหรือยัง
เออเออกติกาหรือยังเออ
อืม
แล้วถอนตังค์ได้หมดยัง
ได้ได้ถอนได้
เออ ก็บอกแล้วว่าให้ทำระบบอันนี้ไว้ไอ้ PC
ฟอร์ดอะเข้าเหมือนที่พี่ไม่ได้บอกนั่นแหละ
ก็ใช่ มันก็ต้องเข้าตามนั้นแหละ แล้วมันก็ได้ มันต่อให้ตะกร้ามันไม่อยู่ มันก็ยังถอนได้
แต่ว่าตะกร้ามันปิดถาวรแล้วนะ
เราก็เอาอันใหม่ติเอาบัญชีใหม่ติผูกใหม่
ได้ เดี๋ยวให้พี่ปัดทำให้ เดี๋ยวขึ้นไปเดือนหน้าก่อน
อ๋อ <laughs> นี่
อืม
มีจุดประสงค์ซ่อนเร้นทุกคน มีจุดประสงค์ซ่อนเร้น
<laughs> ไม่แต่ไป จริงๆโทรหาพี่ปัดก็ได้ โทรบอกพี่ปัดเนี่ยทำตะกร้ายังไง
เออ
อันนี้มันโทรได้อยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆคืออยากไปหา
เออ
เออ
<laughs> เออ
<laughs> นั่นแหละ
อ่ะแล้วทำยังไงแล้วตอนนี้จะขายน้ำพงน้ำพริกทางไหนอ่ะ
ดูไลฟ์สดอยู่ ก็เดี๋ยวรอขายในเพจเอ้ยแอปฟ้าไปก่อน
อู้อย่าพูดอย่าพูดลืมไลฟ์อยู่
อืมแอปฟ้าแอปฟ้า
เฮ้ยไม่ได้พูดไม่ได้
เอาเหรอ โอเค
นั่นแหละขายช่องทางอื่นไปก่อนเอาทุกคนกดตะกร้านะคะ
นั่นแหละขาย ขายช่องทาง
ทุกคนกดตะกร้าค่ะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok กดตะกร้าได้เลยค่ะ
โอเค ได
เออ
้
ใช่ปะล่ะ
ใช
อืม
่
กินข้าวแล้วเหรอ
นั่นแหละ กินแล้วเรียบร้อย พูดทะลึ่งไม่ได้ไงพี่แพรรี่ไลฟ์อยู่
<laughs> โอเค แค่นี้แหละ แล้วจะไปทำอะไรอีกเนี่ย
ไม่จะอาบน้ำแล้ว
อ่ะไปอาบน้ำเถอะ แค่นี้แหละ
โอเค
ซัมนี่ จบจบ
บ๊ายบาย
เออ นะ darling ค่ะ my darling ที่รักของฉัน my darling ค่ะเขาโทรมา ตามภาษา เจอดิฉันวีนไปเมื่อเช้า ตะกร้ากดเงินได้ แต่ว่าไปว่ายน้ำแดงอะไรก็ไม่รู้ นะ เป็นคนยุคใหม่เจนใหม่นะ แต่มูยิ่งกว่าดิฉัน <laughs> ดิฉันก็เลยแซวเขาบอกโอ๊ยแค่ทำให้มันถูกระบบมันก็ถอนได้ค่ะ เงินใน TikTok มันไม่ได้ยากเลยทำให้ถูกระบบเขา แค่นั้นเลย แล้วก็ระวังแค่อย่าทำผิดกฎ เอตำซ่า แค่นั้น I love TikTok เข้าไว้จบ นะ เออไหว้ฉ่ำเมื่อเช้าน้ำแดงฉ่ำเลยเมื่อเช้า